เรากำลังจะ วันนี้อย่างที่บอกอีกทริปหนึ่งนะ คนบ้านป่านะ ช่องคนบ้านป่า Channel คนบ้านป่าพาเที่ยว เรากำลังจะพาเที่ยวบริเวณของน้ำตกแก่งก้อ อีก 200 เมตร อีก 200 เมตร นี่คือทางเดินเนี่ย แล้ว คนบ้านป่าพาเที่ยวนะ ช่องคนบ้านป่าพาเที่ยว พาเที่ยวป่าป่าเที่ยวธรรมชาติ ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกก้อหลวงนะ อยู่ในบริเวณน้ำตกนี้เป็นหนึ่งน้ำตกที่อยู่ในบริเวณของอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามที่มันถูกซ่อนอยู่ในป่า ว้า เหนื่อยครับ เหนื่อยพี่น้อง เหนื่อย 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 แต่สวยงาม สวยงามนะ อีก 100 เมตรนะ อีก 100 เมตร มาเที่ยวแบบนี้ฝึกปอดด้วยนะช่วงนี้ ทดสอบปอด ทดสอบปอด อีก 100 เมตร ท่านได้ยินเสียงล่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูความสวยงามกัน โอเค เรามาถึงแล้วนะ เรามาถึงแล้ว คนบ้านป่าได้พาทุกท่านมาถึงจุดที่สวยงามที่สุดของน้ำตกก้อหลวง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ไม่มีใครนะตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้คือจุดไฮไลท์ที่สวยที่สุด สวยงาม ท่านใดที่ชมคลิปนี้ อยากมาเที่ยวนะ เชิญมาเที่ยวได้ที่อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ แนะนำแหล่งท่องเที่ยวสวยๆ ในประเทศไทยของเรา กระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เชิงธรรมชาติ ปลอดโรคติดต่อ สวยงามมาก อยากให้ท่านมาสัมผัส สวยงาม สวยงาม <laughs> สวยงาม สวยงาม วันนี้เรามีเพื่อน YouTube เรามาด้วยนะ อ้าว ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ
โอ้โห เป็นแบบ
สวยงามมาก
อุโมงค์เลยนะ โอ้โห ดูไอ
สวยไหม ลงไปเห็นปลานะ เห็นปลา
ละอองน้ำนะครับ โอ้โห เย็นมากเลยเพื่อน แต่เดินเข้ามาร้อนๆ นะ แต่พอกินสุกนะเพื่อนนะ เย็นมาก เย็นมากอะ
นะ ช่องคนบ้านป่า แล้วเราก็จะพาท่านสัมผัสชีวิตคนบ้านป่า ของเจ้าของช่องก็คือไก่เอนะคะ สำหรับการประกอบอาชีพแบบป่าๆ เที่ยวแบบป่าๆ เราก็จะเจอธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ เพราะนั้นฝากไปด้วยนะเพื่อนๆ FC ของช่องนี้น้องใหม่นะ พาเที่ยวธรรมชาติแบบประหยัดตังค์อ่ะ ประหยัดตังค์ ฟอกปอด ฟอกปอด ใครที่ถวิลหาชีวิตแบบนี้ อยากหนีในเมือง ทักทายมาได้ ทักทายมาได้ หรือท่านก็มาตามที่ประชาสัมพันธ์ไว้นะ น้ำตกก้อหลวง หนึ่งแหล่งท่องเที่ยวในเขตของอุทยานแม่ปิง จังหวัดลำพูน ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ ช่องของคนบ้านป่า